กราบนมัสการครูอาจารย์ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยค 6 บาลีศึกษา 6 ด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ <coughs> เสียงใกล้จะหมดแล้วนะ วันนี้วันที่ 22 นะครับ สิงหาคม 2568 ภาคค่ำนะครับ บาลีหน้า 144 สเจปนะจัตตาโรปิเป็นต้นไปนะครับ สเจปนะ แต่ถ้าภิกษุสี่รูปประชุมกัน ทำปาริสุทธิและอุโบสถสามรูปหรือสองรูป ปาติโมกขังอุทิสติ สวดปาติโมกข์ อุโบสถกรรมชื่อว่า พร้อมเพรียงโดยธรรม ขึ้นอุโปสถกรรมังเข้ามาเป็นประธานนะครับ ถ้า จตูสุชเนสุ ภิกษุสี่รูปอยู่ด้วยกัน ใส่สันเตมานะ เมื่อภิกษุมีสี่รูปก็คืออยู่ด้วยกัน หรือเมื่อมีภิกษุสี่รูปก็ได้ ถ้าในภิกษุสี่รูป เหมือนก็จะถอนก็ได้นะ บรรดาภิกษุสี่รูปอย่างเงี้ย ถอนก็ได้นะ เคยเห็นอยู่ครับ คือเคยแปลมาอยู่ใน EP ก่อนนะ ถ้าในภิกษุสี่รูปนะครับ ถ้าบรรดาภิกษุสี่รูปสามรูป เห็นไหมครับ ตโย นำปาริสุทธิของภิกษุรูปหนึ่งมา แล้วทำปาริสุทธิ แล้วทำปาริสุทธิอุโบสถแปลทับศัพท์เลยก็ได้ หรืออยู่ด้วยกันสามรูปนะ ไอ้คำว่าถอนเนี่ยก็อาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้ เมื่อทั้งหมดอยู่ด้วยกัน อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน สองรูป นำปาริสุทธิของภิกษุรูปหนึ่งมากระทำปาริสุทธิอุโบสถ และอุโบสถ อุโบสถกรรมชื่อว่าเป็นวรรคโดยธรรม อุโปสถกัมมังนะครับประธาน สเจปนะจัตตาโร ไอ้ตัวเนี้ยเมื่อว่าประโยคก่อนขึ้น อุโปสถกัมมังมาก็ตาม ประโยคนี้ก็ต้องขึ้นนะ ความมันจะได้ชัดครับ สเจปนะ แต่ถ้าภิกษุสี่รูป เอกัตถะอยู่ในวัดเดียวกัน วสันตา ประชุมกันนี่ สันนิปติตาครับ จัตตาโรวสันตา สันนิปติตาประชุมกัน ทั้งหมด ประชุมกันทั้งหมด หรือทั้งหมดประชุมกันนะ แต่ว่าสำนวนเนี่ย โดยพระเดชนี่เขาชอบแปลทั้งหมดทีหลังนะ สวดปาติโมกข์สามรูป ทำปาริสุทธิอุโบสถสองรูป ทำปาริสุทธิอุโบสถกับกันและกัน อุโบสถกรรมชื่อว่าพร้อมเพรียงโดยธรรม ข้อว่า Nidānaṃ uddisitvā āvasesaṃ sutena bhāvetabbaṃ ความว่า ครั้นสวดนิทานว่า Suṇātu สวดนิทานว่านะ uddisitvā นะ Imaṃ nidānaṃ uddisitvā ครั้นสวดนิทานว่า Suṇātu me saṅgho pe avikatā hissa phāsu hoti แล้ว Vatvā ก็พึง กล่าวว่า Uddissa ไปเรื่อยๆ นะครับ จนถึง dhārayāmi พึงสวดอุเทศที่เหลือ Sāvetabbaṃ นะ พึงสวดอุเทศที่เหลือโดยสูตร อย่างนี้ว่า Sutā kho ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง sikkhitabbaṃ นะ เขียนตามเขา บาลีเขาเป เราก็เขียนเปไปด้วย อย่าเขียนละนะ เขียนเปไป ปาติโมกขุเทศสี่ที่เหลือ Sesā cattāro นะ พึงทราบตามในนี้ สัญจรภัยนั้น สัญจรภัยนั้น ใส่นั้นเข้ามาแล้วก็ iti ได้แก่ Atavī manussabhayaṃ ภัยเกิดแก่มนุษย์ในดง มนุษย์ในดง หรือมนุษย์ที่เที่ยวไปในดง ภัยที่เกิดแต่มนุษย์ที่เที่ยวไปในดง เกิดแก่มนุษย์ผู้เที่ยวไปในดง ชื่อว่าสัญจรภัย นี่ก็ได้ พึงทราบ วินิจฉัยในคำทั้งหลายมีว่า Rājantarāyo ในอันตราย ถูกไหมเนี่ย พึงทราบวินิจฉัยในอันตราย 10 อ๋อ ใส่อันตราย 10 เข้ามา ในอันตราย 10 มีราชันตรายเป็นต้น ถ้าเมื่อภิกษุนั่งคิด ภิกษุทั้งหลายนั่งคิดว่าเราจะทำอุโบสถ คิดว่าแล้วนั่ง นั่งประชุมกันแล้ว พระราชาเสด็จมา นี่ชื่อราชันตราย อันตรายเพราะพระราชา พวกโจรมาพากันมานะ ย่อมมาหรือพากันมา นี่ชื่อว่าโจรันตราย Dhavadāho นะ Dhavadāho Dhavadāho ไฟป่า Āgacchati ลามา ใช้คำว่าลามา ย่อมมา ลามา Aggi หรือไฟ Uddahati ตั้งขึ้น เกิดขึ้นหรือตั้งขึ้น Āvāse ในอาวาส Ayaṃ akkhayantarāyo นี่ชื่อว่าอัคยันตราย เมโค ฝน ไม่ได้แปลว่าเมฆแล้วนะ เมโคเนี่ย ฝน โอโควา ฝนตั้งขึ้นดิ ฝนตั้งขึ้นหรือฝนตกก็ได้ เมโควา อุทหติ ฝนตก โอโควา อาคัจจติ หรือน้ำหลากมา ห้วงน้ำน่ะ ห้วงน้ำหลากมา แปลว่าน้ำหลากมาก็ได้ นี่ชื่อว่า อูทกันตราย พหูมนุสสา มนุษย์จำนวนมาก พากันมา นี่ชื่อมนุสสันตรายโย มนุสสันตราย ยักโข ผี หรือยักษ์ คันหาติ สิง หรือเข้าก็ได้ เข้าภิกษุ หรือสิงภิกษุ นี่ชื่ออมนุสสันตราย คำว่ายักษ์สิงหรือผีสิงอ่ะ มันไม่แน่นะ อาจจะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ ตัวเนี้ย ไอ้ตัวยักษ์ยักษ์เนี่ยนะ บางทีไม่ได้มียักษ์จริงก็ได้นะ พยัคฆาทโย จันดามิคา สัตว์ร้าย มีเสือโคร่งเป็นต้น อาคัจฉันติ เข้ามา นี้ชื่อว่าวารันตราย สัปปาโย สัปปะมีงูเป็นต้นใช่ไหม สัตว์มีพิษ สัปปาทโย มีงูเป็นต้น ภิกขุง ดังสันติ กัดภิกษุ นี้ สิริงสปันตรายโย ชื่อว่าสิริงสปันตราย ภิกษุอาพาธ หรือทำกาละกิริยา หรือพวกคนมีเวร ปองจะฆ่าจับภิกษุนั้น ตังมาเรตุกามา คันหันติเนี่ยนะ ปองจะฆ่าภิกษุนั้น จะฆ่าจับภิกษุนั้นไป จับภิกษุนั้น นี่ชื่อว่าชีวิตันตราย ชีวิตอันตราย พวกมนุษย์ ประสงค์จะให้ภิกษุรูปเดียวหรือหลายรูป เคลื่อนจากพรหมจรรย์นะ มนุษย์ทั้งหลาย ประสงค์จะให้ภิกษุรูปหนึ่งหรือว่าหลายรูปเคลื่อนจากพรหมจรรย์ จับเอาแล้ว ย่อมจับเอา นี่ชื่อว่า พรหมจริยันตราย ในอันตรายเห็นปานนี้ เอวรูเปสุ อันตรายเยสุ พึงสวดปาฏิโมกข์โดยสังเขปได้ สังขิตตะก็คือโดยย่อได้นะ พอมีอันตรายเหล่านี้มาก็สวดปาฏิโมกข์โดยย่อได้ นี่เขาละอนัพพิกตานะครับ จะพึงสวดอุเทศที่หนึ่ง หรือสวดสอง เป็นต้นก็ตาม อาทิแปลว่าเป็นต้นก็ตาม จะพึงสวดอุเทศที่หนึ่ง หรือสวดสองอุเทศ สามอุเทศ สี่อุเทศ อาทิมหิ เบื้องต้นก็ตาม แปลอย่างนี้เลยนะ อ๋อ สองหรือสามในเบื้องต้นก็ตาม มาถูกละ ในอุเทศเหล่านี้ มีอุเทศสอง มีอุเทศที่สองเป็นต้น ในอุเทศเหล่านี้มีอุเทศที่สองเป็นต้น เมื่ออุเทศใด อปริโยสิเต ยังสวดไม่จบ ยังไม่จบ เมื่ออุเทศใดยังสวดไม่จบ อันตรายโยโหติ มีอันตราย อุเทศแม้นั้น พึงสวดโดยสุตบท โดยสูตรบททีเดียว บทว่าอนัตพิชา นพิฏฐา อนัตชิฏฐา ได้แก่ อนานัตตา ไม่ได้รับบัญชา ไม่ได้มอบอานัต คือ หรืออายาจิตา ไม่ได้รับเชิญ ไม่ได้รับเชิญ ไม่ได้ร้องขอ ไม่ได้ถูกร้องขอ นะ ไม่ได้รับบัญชา ให้อนุญาต ไม่ได้รับอนุญาตให้แสดงธรรมเป็นต้นอย่างเงี้ย ก็ในอัจเชสนาธิการนี้ อัจเชสนาการเชื้อเชิญ เนื่องด้วยภิกษุผู้เชิญ แสดงธรรม เนื่องด้วยภิกษุผู้เชิญ แสดงธรรม ที่สงฆ์สมมุติก็มี ภิกษุผู้เชิญ เนื่องด้วยภิกษุผู้เชิญแสดงธรรม เนื่องด้วยภิกษุผู้เชิญ กายตาเนี่ยนะ หรือเนื่องด้วยพระสังฆเถระก็มี เนื่องด้วย ประกอบด้วย เนื่องด้วย ตรงนี้นะ กายตาเนี่ย เนื่องด้วยภิกษุผู้เชิญ อัจเชนะเนี่ยนะ เนื่องด้วยภิกษุผู้เชิญ ให้แสดงธรรม ตามที่สงฆ์สมมุติก็มี เนื่องด้วยพระสังฆเถระก็มี ดูโยชนาด้วยนะครับ เนื่อง อายตาเนี่ยนะ แปลว่าเนื่องนะครับ ผู้เชิญก็มัชเชสกะนะ ผู้เชิญก็คือภิกษุผู้เชิญ เมื่อภิกษุผู้เชิญแสดงธรรมนั้นอยู่ไม่มี นี่ภิกษุผู้เชิญนะ ธัมมัชเชสเก ไม่มี ภิกษุเรียนพระสังฆเถระแล้ว เรียนก็คือถามโดยเอื้อเฟื้อเนี่ย อาปุจจิตวาเนี่ยแปลว่าอำลาก็ได้ เรียนก็ได้ เรียนก็คือชี้แจง ถามโดยเอื้อเฟื้อก็คือชี้แจงก็ได้ อำลาก็ได้นะ ต้องดูต่อแต่บริบท เรียนชี้แจงก็คือถามโดยเอื้อเฟื้อนะครับ สังฆเถรัง อปุจฉิตวา ภิกษุเรียนพระสังฆเถระแล้ว หรือพระเถระอัญเชิญแล้ว ย่อมได้เพื่อกล่าวธรรม ภาสิตุงนะครับ ใส่ธัมมังมาด้วย แม้พระสังฆเถระ ถ้าในวัดมีภิกษุผู้กล่าวธรรมจำนวนมาก พึง กล่าวหรือสั่งตาม ลำดับแห่งวาระ ก็คือพึง อ้อนวอนให้แสดงธรรมพึงอะไรนะนิมนต์ให้แสดงธรรมตามวาระตามวาระอาจจะนับตามพรรษาก็ได้ หรือนับตามความรู้ความเป็นบัณฑิตก็ได้นะแล้วดูก่อนว่าไม่รู้ว่าตรงนี้วินัยเขียนไว้เนี่ยคำว่าตามลำดับวาระหมายถึงอะไรพรรษาหรือผู้ที่มีความรู้เช่นประโยค9เนี่ย ประโยค9ประโยค5เนี่ยจะเรียน เชิญรูปไหนมาแสดงกับอีกหนึ่งรูปมีพรรษา30พรรษา30ประโยค3พรรษา15ประโยค9เนี่ยจะเรียนเชิญรูปไหนก็ไม่รู้เขาเนี่ยนะ ภิกษุผู้ซึ่งท่านสั่งว่า อุเตนะนะอันท่านสั่งว่า อันท่านผู้สั่งว่าอันท่านสั่งว่ายังไม่เข้ากับตัวภิกษุภิกษุขึ้นทิ้งไว้ก่อน อันท่านผู้สั่งว่านะ เธอจงแสดงเธอจง ธรรมังพระนะนะเธอจงสวดธรรมก็ดีกเถหิ จง รอพนายปะเนี่ย เธอจงสวดธรรมก็ดี พนะเนี่ยนะพนายหรือเปล่า พนายเธอจงสวดธรรมอย่างเงี้ย ตะวังธรรมัง พนะ พนะ หรืออีพนะเนี่ยแปลว่าจงสวดธรรม นะพอมันลงหิแล้วผิดได้นะพนะธาตุในความกล่าว ธรรมังกเถหิเธอจงให้ธรรมทานอ้าวไม่ใช่แล้วเนี่ยงั้นก็พนายนะพนะเนี่ยน่าจะเป็นอรัปนะนะผมเดาเอา ไม่เห็นเขาแปลไม่รู้นะ อ้าวแล้วไม่มีธรรมังสองครั้งตะวังธรรมังพนะธรรมังกเถหิเอ๊ะแล้วก็แปลครั้งเดียวนะเธอจงสวดธรรมเธอจงแสดงธรรม อ๋อผมแปลผิดเองนะ ตะวังธรรมังพนะเธอจงสวดธรรม ธรรมังกเถหิเธอจงแสดงธรรม ธรรมทานังเทหิเธอจงให้ ธรรมทานเห็นไหมขึ้นเธอมาหมดเลยนะ ไม่ใช่ว่าแปลประธานครั้งเดียวว่าเธอจงสวดธรรมจงแสดงธรรมจง ให้ธรรมทานไม่ใช่ว่าเธอครั้งเดียวนะ ครับเนี่ยเราสามารถขึ้นมาตามเผด็จได้นะครับเธอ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 มาทุกประโยค ฉะนั้นใครที่บอกว่าขึ้นประธานมาบ่อยๆมันจะอ่อนนะมาดูประโยคนี้ดิครับมันไม่น่าจะอ่อนนะ เนี่ยแต่ว่าหมายความว่าเราขึ้นตะวันครั้งเดียวได้ไหมบางทีท่านก็ขึ้นครั้งเดียวเอง แต่ว่าขึ้นหลายครั้งก็ได้เนี่ยเผด็จเขาทำได้ถ้าเราเชื่อเผด็จนะแต่บางคนก็บอกว่าเผด็จเชื่อไม่ได้ เชื่อถือเผด็จเยอะอาจจะตกเพราะเผด็จก็ได้ว่าอย่างนั้นไปอีก นะครับ แต่ขั้นขึ้นประธานมาเยอะๆก็หาว่าเราไม่ดูพระเด็จใช่ไหมพระเด็จเขายังมีละอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้สำนวนมันจะอ่อนอ่ะเราจะเอายังไงดี นะครับฉะนั้นใครที่มีความรู้เนี่ยประโยค9ประโยค10เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยขอให้วิจารณ์ให้มันมีหลักเลยนะอย่าให้นักเรียนไขว้เขว คือไม่รู้จะเชื่อใครดีฉันนี่กลุ้มใจอ่ะประโยค9รูปหนึ่งก็ว่าอย่างนี้ประโยค9อีกรูปหนึ่งก็ว่าอย่างนี้อย่างนั้นมันไม่ได้ข้อยุตินะครับมันไม่ได้ข้อยุติ ฉะนั้นอยากจะให้ครูบาอาจารย์นะประโยค9ประโยค10เนี่ยเขียน เป็นหนังสือประกอบมาประโยคนี้ควรจะอย่างนี้นะถ้าไม่ทำอย่างนี้มันจะผิดอย่างนั้นอย่างนี้บอกมาชัดๆมาขายก็ได้นะ อยากให้อาจารย์สุขีทำนะ ทำเขียนมาเลยครับว่าควรจะแปลอย่างนี้เท่านั้นนะอย่างนั้นไม่ได้นะแม้ว่าพระเดชก็แปลไว้แต่เราไม่ควรจะอย่างนั้นเลยแหละโอกาสที่จะเสียคะแนนมีสูงก็ว่ากันมาวิจารณ์กันมาเลยอ่ะเหมือนสมัยเราเรียนประโยค2 1 2 3นะเราก็อ่านธรรมบทวิจารณ์ของ ท่านดร.อุทิศสิริวัลเปรียนนะผมเรียนรุ่นนั้นแหละ รุ่น40กว่าปีที่แล้วครับก็หนังสือเขาเรียกธรรมบทวิจารณ์นะ ก็ยกศัพท์หนังสือยกศัพท์แหละก็แปลมันดีแปลจนหนังสือขาดหมดนะ ดูกันนะครับ ถึงไหนแล้ววะถึงเลขหนอกแล้วนะ พึงกล่าวทำได้ทั้ง3วิธี นี่นะ อนาภิกตาแปลไปแล้วนะ เขาละไว้นะมั้งแม้พระสังฆเถระถ้าในวัดมีภิกษุ จำนวนมากพึงสั่งนี่นะเข้าที่วัตภา ภิกษุ พึงกล่าวตามละภิกษุผู้ซึ่งท่านสั่งว่าอ๋อภิกขุเป็นประธานนะ อันนี้มันธัมโมนี่นะ ภิกษุตัวนี้เป็นอนาภิกตาหรือเปล่า เธอจงสวดธรรม อ๋อเป็นอนาภิกตานี่ ฉะนั้นวุตเตนะเนี่ยมันขึ้นภิกขุนามาแล้วก็ขึ้นพระสังฆเถระมาด้วยนะ วุตเตนะผู้อันพระเถระกล่าวว่านะตัวเนี้ยวุตเตนะเนี่ยครับโอ้โหเนี่ยมันยากนะเนี่ยไม่ค่อยเคยเจอ แล้วภิกขุก็เป็นประธานของภาสิตโพนะ แต่ภิกษุเมื่อ ถูก กล่าวว่า นะผู้ได้รับคำสั่งว่าเนี่ยนะวุตโตนี่แหละผู้อันพระสังฆเถระกล่าวว่า โอสาเรหิเธอจงสวดนะโอสาเรหิก็แปลว่าจงสวดเหมือนกันนะ โอสาเรหิจงสวดแล้วก็อีกคำอะไรนะ สาวนาอะไรตรงนั้นน่ะ ที่มันลงสุธาตุนะอันนั้นก็น่าจะแปลว่าจงสวดเหมือนกัน ก็ย่อมได้ เพื่อจะสวดเท่านั้น ถูกท่านกล่าวว่า จงแสดง ก็ย่อมได้ ก็ย่อมได้เพื่อแสดงเท่านั้นอันนี้ก็ใส่เข้ามาเปล่านี่ไงถูกแล้ว กระเถตรงตัวนี้ใส่ละพติมาประโยคหน้านะครับ ท่านสั่งว่าอุตโตเนี่ยนะ ท่านจง สวดสรพัญญะ ก็ย่อมได้เพื่อจะกล่าวสรพัญญะเท่านั้นนี่ก็ใส่มา พนิตุงนะตรงนี้นะพนิตุงละพติ พนธาตุในความสวดเหมือนกันนะ กเถสิก็สวด พนาหิก็สวดนะ กเถหิก็สวด ส่วนกเถตุนี่กล่าว มีสวดสองนะ ฝ่ายพระสังฆเถระ ผู้นั่งบนอาสนะสูงกว่า ย่อมไม่ได้เพื่ออันเชื้อเชิญ ย่อมไม่ได้เพื่ออันเชื้อเชิญ พระเถระผู้นั่งอยู่บนอาสนะที่สูงกว่าย่อมไม่ได้เพื่ออันเชื้อเชิญ หมายความว่าถ้าพระสังฆเถระท่านจะแสดงธรรมไม่ต้องมีใครเชื้อเชิญใช่ไหม ฝ่ายพระเถระผู้นั่งอยู่บนอาสนะสูง ย่อมไม่ได้เพื่ออันเชื้อเชิญ มันเหมือนอย่างนั้นนะ ถ้าพระสังฆเถระเป็นอุปัชฌาย์ และสัทธิวิหารและ ถ้าพระสังฆเถระ อุปัชฌาโย เจวะ เป็นอุปัชฌาย์ สัทธิวิหาริโก โหนติ และเป็นธรรมกถึก และพระธรรมกถึกเป็นสัทธิวิหาริก แยกประโยคดีๆนะเนี่ย เรายังแถมโหนติเป็นตัวคุมของวิเศษณะที่เป็นเอกพจน์ด้วยนะ วิเศษณะที่เป็นเอกพจน์นี่ก็ถือว่ามีค่าเป็นพหูพจน์เหมือนกันนะ จึงเป็นโหนติเนี่ยครับ อุปัชฌาโย โยก สังฆรัตเถโรมาเป็นประธาน สัทธิวิหาริโก โยกพระธรรมกถิ ธรรมกถิกะ กถิโกนะ กถิโก เป็นประธานนะครับ และพระอุปัชฌาย์นั่งที่สูง วทติจะสั่งตัง สัทธิวิหาริกนั้นว่า พนาหิ เธอจงสวด พึงตั้งใจสาธยาย สวดเถิดนะ ตรงนี้นะครับ พึงตั้งใจสาธยายสวดเถิด ไม่รู้ใครเป็นอนาภิกตานะ ตรงนี้ไปเดาเอาเองนะ ดูเนื้อความแล้วเป็นเดาเอง สามารถขึ้นอนาภิกตามาได้ แต่ท่านแปลละเอาไว้นะครับ ถึงหน้า 146 นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแปลกันต่อ 146 ขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ